นมัสการคร
นมัสการครับ
ับปู่ธรรมครับ
เจริญพรเจริญพรโยมเจริญพร
มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ทงอยู่ท่าพี่เด้
ครับ
ก็ธรรมดาสายธุดงค์ก็ต้องเดินเรื่อย ในพรรษาก็ออกมาทงมาทามาป่ามาดงเพื่อโผดภาย
ยัง
ผู้เพิ่นรักสมรักษาน้ำไห้น้ำหน้าก็มาเยี่ยมยามเราถามข่าวกันพอได้อยู่ในสายบุญสายธรรมน้ำกัน
ยามมื้อแลงกลับไปวัดบ่ฮะนี่
ยามมื้อแลงก็กลับไปวัดละ
บ่
ไป
วันมื้อแลงนอนยามมื้อแลงนอนนำหมู่นี้โลด
จำพรรษาก็เพิ่นพาอยู่วัดนั่นแหละ
ครับผม
โอ้ยปู่คือเว้าเสียงคอยแต่เนาะบัดนี้ได้ยินมาเนาะกล้องตั้งอยู่ไกลๆ
ออก ยามกลางเว้นออกได้ยามมื้อแลงก็ช่วงบ่ายก็กลับ จังซี่ล่ะ
งวดวันหนึ่งบอกเลขบ่เบิดสุโตอาจารย์ถ้ำฝันแม่น
เอาคือวางสั่น
บอกเลขบ่เบิดสุโตครับว่าซั่นแม่นโอ้ยดูได้บ่เนาะ
เอ้าเลขปูเขาอยู่ดิ
แต่หาลาบอกเลขบ่เบิดสุโตก็ยังว่า
โอ้
คันสิบอกหลายมันสิหลายโตซั่นเพิ่นว่า
<laughs>
บอกรถบอกให้มันเต็มสองหน้า A3 รถว่าซั่นดอก
นั่นเขาเลขมันเขาอยู่น้ำพอออกสิทธิ์ก็เขาอยู่เลข258นั่น
ครับ
กับ431บ่มันไปออกล่าง
แม่นเลขเล่าเขาอีดีล่ะแต่ว่า เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่มี 82อยู่เลขเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกเลขบ่เบิดสุโตปานนี้ บัดข่อยลงคลิปนี่ช่องเจ้ามีแม่นบ่
ครับ
ช่องข่อยบ่มี
บ่มีจังไดนั่งคุยอยู่นำกันอยู่แหม
นำกันอยู่บ่นี่
โอ้ยก็นั่งอยู่นำกันล่ะเนาะ
ว่านำกันบ่มื้อนั้นน่ะ
บ่แม่นมื้อนั้นเจ้าไปกับข่อย
แม่น ฮะ
มื้อนั้นเจ้าไปกับข่อย
บ่
แม่นบ่
ที่ผมสิเขียนตัวเลขไอ้สองใส่ทั้งหน้าจะเจ้าตัวเป็นผู้อนุญาตแหม
บ่โอ้แม่นอีหลีบ่
เอ อก็แม่นล่ะเนาะ
โอ้ยลืมเลขเราเขียนอยู่ซั่น เอาว่าไม่เด้อครับผมเขียนอยู่เด้อครับผม
258มันออก 82
258 ครับ
ครับผม
มันออก82
เลื่อมข้าวไว้
มัน
ลืมเข้า
น่ะก็ได้หลายสำนักหลายก็ได้ไล่ตา
431ก็ออกล่าง3ตัวข้างหน้านั่น
ครับ 431นี่ออก3ตัวล่างตรง
ถูก
ว่า
ๆครับแต่ว่า258นั่นออก 82ครับมือนั่นคลิปแบบว่าโค้งสุดท้ายพร้อมเฮาลง
ออก 82
แต่เว้าพื้นเลขนี่ต้องยอมรับว่าเลขอาจารย์ถ้ำเนี่ย ถ้าบอกว่าเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวนี่บู๊ย
แม่น
เข้าจังปันยัง
จังปานหยัง
แต่ว่าผมสงสัยอยู่ที่
บ่เพิ่นเน้นย้ำตลอดว่า
ฮะ
เลขข่อยนี่คันมันบ่ออกเลขบนแม่นบ่
ครับ
คันบ่ออกเลขล่างให้เลขบนเนี่ยมันสิไปเข้า3ตัวเพิ่นว่าของท่านตลอดทายถ้ำเพิ่นมา
อ่ะแม่น
ตลอด 10ปี
แม่นครับ
ตั้งแต่เลขพญานาคที่ได้มาที่ว่าไปนั่งนั่น
มานี่ที่ทายถ้ำเพิ่นมา
ก็เขาคุ้มหมดเลยคุ้มหัวคุ้มท้ายกลางหัวท้ายกลาง ให้ได้มาเป็น1 2 4แม่นบ่ เลขออก4 7 1 2อยู่ท้าย ในรางวัลที่1
อืม
อ๋อหมายถึงว่าตัวเลขที่ได้มานั่นมันก็มาเหมือนอยู่
มาเหมือด
เพียงแต่ว่ามันบ่ไปอยู่หลักไอ้สามตัวทั้งท้าย
ถูกเฮาเลี้ยงเลขบ่ถูกจังได๋แต่ว่าเลขนี่คือได้มาเขาบ่ถูกโต
อ๋อ ครับ แต่ว่าที่แน่ๆนั่นละเลขฝันนั่นละ82เต็มๆครับ
อืม
บัดนี้ก็งวดนี้ก็คือกันมาลักษณะเดียวกัน
เดี๋ยวต่องวดปล่อยตัวใดไว้ครับอาจารย์ถ้ำครับ
ต่องวดนี้ปล่อย277
277
แน่น
7คือเอามาสองตัวเอาออกจากตัวในเพียงเอาตัวอื่นมาใส่บ่ได้บ่
มันมาจังสั่นมันก็ต้องไปจังสั่น
บ่
เพราะในฝันนี่ฝันว่าได้ถือสมวกไปแท่งป่า
เบิ้ลบ่ครับผม
แล้วไปกันสองคน
จำดีเพราะว่าความฝัน
ไปสองคนกับผู้ชายสองคน แล้วบัดนี้ป่าขสิแท่งกับบ่แท่งนี่ละบัดย่างลงไปป่ากัดหลายน้ำก็ตื้นๆแล้วไปนั่งลง
อืม
อีกหม่องนึงว่าสิเอาเบ็ดไปซิดมันมีเบ็ดซิดอยู่หั่นเอาสมวกวางไว้ข้างเบ็ดซิดขนาดจับเบ็ดซิดขึ้นมามีผู้ชายอีกคนหนึ่งอีกอยู่คนละฝั่งน้ำนั่นย่างมาเพิ่นว่า
อืม
มีคนจ้องสิมาลักป่า
ตกลงมีจักคนแล้วนี่แต่ผมไล่อยู่นี่
ไอ้คนนี้อยู่นี่อีกคนนั้นต่างหาก
ทั้งเบิดมีจักคนอยู่นี่
มีสามแต่อยู่คน
ผู้ชายน่ะ ผู้ชายมีสามแล้ว
แมนโตคนที่ฝันอยู่กลาง
คนที่ฝันอยู่กลางรวมทั้งคนฝันนำนี่เป็นจักคน
แมน เป็นสาม
เป็นสามคนในตอนฝันน่ะ ตัวเฮานี่เป็นพระหรือเป็นโยมครับ
เป็นโยมเป็นโยมธรรมดาเนี่ยเป็นคนธรรมดาแมน
เป็นโยม เป็นโยมธรรมดา
แมน คันเป็นพระไปฝันว่าแท่งสมวกนี่ มันที่แปลกไปอยู่เด้อคันอยู่ในฝันแต่ว่าตอนอยู่ในฝันบ่ได้เป็นพระ
อืม
บัดนี้ก็เลยตีเป็นสมวกก็เป็นเจ็ด
สมองเป็นเจ็ด
ปลาก็เป็นเจ็ด
อืม
เบ็ดก็เป็นเจ็ดผู้ชายสามคนผู้หนึ่งอยู่กลางผู้หนึ่งอีกอยู่ฝั่งหนึ่งอีกผู้หนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งก็
เป็นเจ็ดคือกัน
เป็นสามคน
โอ้เป็นสามบัด
เดี๋ยวเด้อปู่ ฟังความฝันแล้วคือคุ้นคักแท้เนาะบาดนี้
คุณบ่
คุณจังไหน
ก็คุ้นนั่นตัวงวดนั่นฝันนี่เลยฝันเดียวกันคือมาฝันซ้ำข้องเก่า
จักก็บ่รู้คือกัน
โอ้ยมันฝันเดี๋ยวน้อยเฮ็ดจังไหน
ฮะ
มันก็ฝันคนเฮานอนลงมันฝันโลดดิมันห้ามบ่ได้ที่ว่ามันจะฝันความเก่า
ก็ มันเลขมันก็สิออกมาตัวเก่า
ปู่จำได้บ่ที่ผมไปสัมภาษณ์ตอนนั้นยังบ่ทันได้บวชไปสัมภาษณ์
เนาะ บ่
โอ้ที่
อยู่ตรงสถานทัพใหม่น่ะ
อืมอืมอืม
ที่มันว่านี่เราไปถือฉมวกไปกับผู้ชายสองคน
อืม
แล้ววันนี้ก็ ไปแท่งปลานี่แหละ
อืม
ไปจัดปลาเราก็มีอีกผู้หนึงมาญาติเอาไหมมาลักเอาไหม
งวดนั้นญาติ
โอ้
872งวดนั้นออกนะ
ให้872
บ่
งวดนั้นออก872
ออกสองงวดพร้อม
คือฝันคือเก่าสันนิบาตนี่ผมก็
บอกว่านั้นออก 872นี
สงสัยแหละ
แม่น่
บันทึกรายละเอียดไว้ได้ดีมากนี่ละบัดนี้งวดนี้เพิ่นฝันจังซั่นเพิ่นให้สองอิหยังก่อน
งวดนั้นเลขออกสองเทื่อเนาะ ออกสองงวดออกสองงวด
ไอ้ตอนแรกมันออก72ไปก่อน
อืม
บาดนี้งวดที่ปูมาฝันว่า ถือฉมวกไปแท่งป่าไปกับหมู่สองคนเรามีอีกผู้หนึ่งมาลักเอานะ งวดนั้นมันออก872
อืม
มันออก อีหยัง72ก่อน ออก72 272 227บ่227หรือ272ตอนนั้น
อืมอืมอืม
ออก272ก่อนแล้ววันนี้พ่อมางวดที่ฝันว่าไปเอาฉมวกไปแท่งป่าไปกัน2คนเนี่ยมันออก872
อืม
สรุปว่าเลขให้872นั่น มันออก27แล้วก็มาออก872อีกเนาะ
มันออก272เหรอมาออก 872
งวดเลขเขางวดเลขเขาไอ้ต่อกันสองงวด
แมน
แม่นครับ
แน่
งวดนั้นล่ะ
งวดนั้นเราฝันลักษณะนี้ล่ะงวดนี้ฝัน
บาดนี้
ฝันนี่
อีกแล้ว
ฝันอีกแล้ว
ฝันอีกแล้ว บาดนี้งวดนี้มีบังเอิญมาได้บาดนี้ บังเอิญมาในวัดนั่น
อืม
มาเกี่ยวกับความฝันนั่นพอดี ฝันเห็นเลขเห็นปลาเนี่ยเห็นปลาเนี่ยเนาะเป็น7มีผู้ชาย3คนที่ผู้เจ้าของอยู่กลางผู้ฝันอีกผู้หนึ่งอยู่คนละฝั่ง
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างได้พญานาคมาถวาย3ตัว3องค์
ได้พญานาค
ได้ เพิ่นเอาถวายพญานาคเอาองค์พญานาคนั้นมาถวาย
อ๋อ
อยู่ในวัด
ในฝันบ่นี่
บ่ของจริง
เนี่ย
เป็น3องค์ตั้งเรียงแถวกันเลยอยู่ศาลาเดียวนี่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแท่น ตั้ง
ครับหลังจากฝันนั้นแล้ว
หลังจากฝันนั้นแล้ว
ได้พญานาคมามีคนเอาพญานาคมา
แมน
ถวาย
แมนมาทางคำชะโนดนะครับ
อ๋อ
สีเขียวเป็นพญานาคสีเขียว
เอาหน่อยมันเกี่ยวกับความฝันบ่นี่ปู่ครับ
พญานาคก็มีน้ำเจ็ดเด้
อ๋อ
แล้วสามผู้ชายมี3คนผู้หนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งผู้หนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งพญานาคก็ตั้งเรียงกันไว้ก็มี3องค์พญานาคที่ออกมา มีองค์อยู่กลางคือกันก็3องค์ บัดนี้ อาตมาเลยมาสรุปเลข
ครับ
ยับลงมาอีก ตัดเจ็ดออกตัวหนึ่งเอา3มาใส่ให้เหลือ2ตัว3ตัวให้ไปแล้วก็ให้ไปแต่ว่าอีก2ตัว คือ37
อีก277นี่ก็คือต้องงวดให้ไปแล้ว
ต้องหมดให้ไปแล้วแมน
แม่นบ่ครับ ครับบาทนี้ รอบนี้คือ2ตัว
2ตัว
ตีจากความฝัน
ถูก
ที่ว่าไปน้ำกัน ที่ว่าเอาฉมวกไปสิไปแท่งป่านี่
แมน
นะครับมีผู้ชาย3คนในฝัน
แมน
ฉมวกตีเป็น7
แมน
โอ้ผู้ชายกับ3คน
แมน แล้วก็หลังจากฝันหลังจากทายถ้ำแล้วนี่ ก็มาได้พญานาคนั้นเขามาเป็นนิมิตบ่ล่ะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
เติมตัวใดบัดที่นี่
37ว่าซั่น
37เพราะว่า
37
คือเลขได้3ตัวแล้วแต่เลข2ตัวยังไม่ทันได้
มาเขียนเขียนเขียน
บัดนี้2ตัวคือให้37
อืม
3773มันกลับไปเลย เลข
73เที่ยติ
บ่พญานาค3ตัว นี่7เทื่อเดียว
37
บ่
เป็นเลข2ตัว
เป็นเลข2ตัว
37นี่ถือคิงอยู่ดอกเว้ยถือหูแล้วเว้ยบัด
3ตัวก็ให้ไปแล้วเนี่ยก็
เนี่ย
เนี่ย277นี่กับ727นี่แหละมันเป็นขึ้นเลขทับกันไว้ซื่อ
ครับ
แต่ว่าเป็นเลขหางเดียว บัดนี้สิเป็นสองตัวล่างได้บัดนี้
ครับ ผู้ว่า37นี่อาจสิเป็นสองตัวล่างจังซี่บ่ครับ
แม่น แม่น ก็สิว่ามันเป็นสองตัวล่างนี่พญานาคสามองค์พญานาคก็อยู่เมืองบาดาล
ครับ
มันต้องเป็นล่าง
อืม
น้ำพญานาคก็เจ็ดอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
ก็เลยเอา37ใส่ล่างเลย
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอามันถวายให้แล้วเด้
39ได้บ่
ก็แล้วแต่ผู้ที่ซื้อ
อืม
แต่ว่าสำหรับอาตมาก็คือให้37
ครับ คือตีตรงๆจากความฝันเลยนี่ครับนี่37
แม่นบ่ก็สิว่า39นี่พญานาคก็น้ำเก้าน้ำเจ็ดจังซี่นะ
แม่น
อ๋อ
ก็แล้วแต่ผู้ที่ซื้อแต่ว่าผู้ให้คือไปตาม
ครับ
ที่เห็นเลย
อืมเห็นจังซี่เลยเหรอติ
โอ้ยก็เห็นจังซี่แล้วก็ตั้งอยู่วัดเนาะ
อืม
องค์พญานาคเนาะเพิ่นเอามาถวายก็เลยเอาลงมาใส่กับเลขที่ฝัน
ครับ ครับ
มันเกี่ยวข้องกันหนึ่งเฮาฝัน
ครับ
มันก็มีเจ็ดอยู่แล้ว
อืม
เพิ่นเอาพญานาคมาถวายนี่เอามาสามองค์เฮาก็เอาเจ็ดของเฮาอย่างเอาไว้เท่ากับเฮาได้พญานาคมาเพิ่ม สามองค์ก็เอาสามองค์นั้นมาใส่เจ็ด
ครับ
ก็เป็น37ก็แค่นั้น
เอากะ สามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่ง
อืม
ถูก
ครับแคนคือเก่าเลย
อันนี้แห้งซับง่ายตัวนี้
ล่างบน
ครับ โอ้
จำง่าย
277นี่บ่ครับ
277แห้งซับง่าย
บ่แม่นหกประตูดิเนาะมันสิเป็นแค่สามประตูเท่านี้
โอ้ยบ่แล้วเหลือแค่3ประตูเท่านั้นนะ
ครับ
2772กับ77ก็กลับอีกก็77คือเก่าเกี่ยมกลับเนาะ
อืม
อืม
มันบ่เปียงดอกนี่
อืม
<laughs> กลับ77บ่
อืม
ประหยัด
ลักษณะนี้
ประหยัดดีเนาะ
ลักษณะนี้บ่เปียง
เอาก็สิจังซั่นตัวก็สิ
สำหรับล่างก็สิเป็น กับสองข้างเนาะ37 73
3773อย่าลืมกลับนำบ่ครับ
3773
บัดนี้สิให้วิ่งได้บัดนี้ให้วิ่ง 7วิ่ง7
วิ่งพร้อม วิ่งเจ็ดเลยงวดนี้ งวดนี้ให้วิ่งเจ็ดพร้อมโอ้แน่นอนครับ อืม
วิ่ง7เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
อืม
โอ้ถือใจแล้วล่ะเลขวิ่งครับ
อืม กันเลขติดเจ็ดดีใจล้นบ่
ดีใจโรด
อืม
มักแห้งแต่ว่าจักสิมาบ่มาคือกันแต่ว่าหังมักครับสำหรับเลข7
ค่ะเด้อ
อืม
แคปไปเลย
สำหรับผู้ฝันก็ฝันเห็น
อืม
ก็เจ็ด ปลาก็เจ็ดสมวกก็เจ็ด
อืม
ผู้ชายก็ไปสามคน
ครับ
แล้วก็หลังจากฝัน ผ่านมาประมาณ2 หรือ 3 มื้อเนาะก็ได้พญานาคมาสามองค์
อืม
มันบ่ได้เกินกันเลยเด้
ครับ
ฝันมีผู้ชายก็คือสามคนแต่อยู่
ครับ
หนองน้ำคนละฝั่งผู้หนึ่งอยู่
ครับ
สม
กลางน้ำ
ฉายาฝันแม่นอีหลีเด้เราฝันบ่เคยพลาดเด้
ครับ
ปู่ทำฝันแม่นโอ้สายาค่ะเอง
แต่ว่าลางเที่ยเราหั้งตีบ่ถูกซื่อๆ
แต่ว่าอันเรื่องเลขให้บ่ถือกันนะ
เฮาไปตี ห้างเทียเฮาก็ไปตี
อืม
แต่ว่าเลขอันเท่าที่ทายทำมันก็เข้าตลอดเนาะเข้าใน
กันกับเพิ่น
อืม
รางวัลที่หนึ่งสั่นก็เลขท้ายล่าง
ครับ
เพราะว่า เลขสามตัวล่างนี่ตั้งว่าให้ญาติโยมคือติดไว้ในลอตเตอรี่ส่วนมากมันจะออกพวกเขาได้รางวัลที่สองเขาก็ได้อยู่
ครับ
เลขฝันของอาตมาอันนี้ผู้เขานวดอยู่หันได้สองใบอยู่รางวัล
อืม
ครับ
ที่สอง
อืม
ก็นี่แหละเลขฝันคือกัน
อืมอืม
มันบังเอิญดอก อันเฮาไปจับ
อืม
คือไปซื้อตัวนี้แต่ว่ามันตัวอื่นมาเติมให้เฮานะ
ครับ
มันก็ เลยถูก
ผู้เว้าถึงปูให้431มานี่ถ้าผู้ใดไปซื้อลอตเตอรี่ถือแล้วดิ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่431นี่
แม่นถูก
แม่น
พอมันออก3ตัวล่างได้เงินลด
อืม
ได้
ครับรอบนี้ให้มา277นะครับผู้ใดสิแปลเป็นตัวใดกะ
อืม
ว่ากันไปแล้วแต่นะครับ
ตามอืม
มักชอบไผมัน
ตาม
ส่วนเลข2ตัว
ตามนิยมสมพรโลด
ครับตามนิยม <laughs> เลข2ตัว37นะครับแล้วก็เลขวิ่งเม็ดเดียวเลยคือเลข7
เอาให้
ครับผม
เพิ่นเบิ่งบาดนี้เลข
อืมเนาะ
เดี๋ยวจังค่อยทายแปะก็ได้ครับผม
อืมเดี๋ยวสิถ่ายแปะไว้ให้
ครับผม
เอาสั่นตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะจังไดก็รบกวนทำนี่ทำตัวบัดนี้นับกวนเพิ่นทำนี่เนาะ
ครับ ครับขอบคุณปูหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับผม
สาธุสาธุ